ก็ตอนนี้จะสาธิตวิธีการสระผมให้ถูกวิธีนะครับ เริ่มต้นจากการล้างล้างผมให้สะอาดก่อน วันหนึ่งผมเราเนี่ยไปเจอพวกฝุ่นละอองแบคทีเรียหรือว่าไวรัสต่างๆที่ ผมเราเนี่ย ครับ ก็ ต่อไปนี้ ผมพิเชษร้อยแก้วก็คือว่า เปิดร้านผู้ชายขายน้ำ นี่คือเป็นหนึ่งหนึ่งใน หนึ่งใน กิจกรรมอย่างหนึ่งก็คือการสระผม หมักผม แล้วก็ วิธีการสระผมยังไงหมักผมยังไง นะครับ ด้วยแชมพู ด็อกเตอร์เจ็ดนะครับ แชมพูตัวนี้ก็เป็นสูตรน้ำน้ำเอนไซม์นะ ซึ่งเรา ทำ ขายในชุมชนของเราเจดีย์ยะนาคราชมุนีภายในนี้นะครับ แล้วก็ณบัดนี้ จะสาธิตวิธีการสระผม สระผมหมักผมให้ถูกต้องนะณต่อไปนี้ ทุกวินาทีห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าสามารถเอาไปใช้ที่บ้านได้นะเดี๋ยวขั้นตอนแรกคือเราล้างน้ำให้สะอาดก่อน อืม เราล้างขั้นตอนแรกเราล้างผมให้สะอาดรอบนึงก่อน นะครับ อ่าล้าง พวกไวรัสพวกแบคทีเรียที่อยู่ในหนังหัว นะครับล้างไปเรื่อยๆนะครับ ปวดคอไหมไม่ปวดเนาะ
ไม่ค่ะ
ครับรู้สึกสบายไหมเพราะตัวนี้มันมีประจุอยู่
โอเค
ไม้ไผ่เอามาลองให้ นะ
โอเคอยู่
ถ้านั่นก็ พอล้างล้างเสร็จแล้ว ก็ปิดน้ำ <laughs> บริการเองทุกอย่างเลยครับ เออ คือ ทำทุกอย่างครับ อยู่ในคนเดียวกันครับผู้ผลิต สระแล้วก็ทุกอย่างอยู่ใน ทุก
เคยนี่ทำตั้งเมื่อไหร่แม่ยายยังไม่ได้มาดูเลยพี่ขี้ก่อนนะเดี๋ยวก่อน
ไปเตรียมตัวเลยครับ อันนี้ล้างมือแล้วนะครับผมเข้าส้วมมาผมล้างมือเลย ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ นำแชมพูดรเจ็ด สูตรน้ำเอนไซม์นะครับ อ่ามันจะมีอ่าส้มปล่อยมะกรูด แล้วก็มีทองพันช่างนะครับสรรพคุณเนี่ยค่อยโทรมาถามหลังไมค์นะครับ โอเคนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแต่จะแค่สาธิตพื้นฐานให้ดูว่าสระยังไงจะได้เข้าใจ สรรพคุณคร่าวๆแล้วกันก็มะกรูด ช่วยเรื่องรักษา อะไรอะ คันอาการคันศีรษะและป้องกันรังแค ส่วนส้มปล่อย อะไรอะช่วยเรื่องรากผมให้แข็งแรงและป้องกัน อะไรอะละ ผมผมร่วง ทองพันช่างก็บำรุงรากผมช่วยให้ผมดกดำ กระตุ้นการเกิด การเกิดอะไรอะ ตัวเล็กนิดเดียวอะ
การเกิดรากผมใหม่บอก
การ
ผมงอกใหม่บอก
การเกิดอะไรนะ ตัวเล็กอ่านไม่ออกเลยอะ
ไม่เป็นไรผ่าน
อย่าผ่านนะอ่าการเกิดอะไรสักอย่างแหละ
เอออะ
<laughs> แล้วก็เทไปที่นี่ครับใส่มือเราก่อนนี่นี่ครับพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะ อ่าแล้วก็ลูบ ครั้งแรกเนี่ยเพื่อต้องการให้ เส้นผมอ่ะ สะอาดด้วยการใช้ตัวนี้หอมไหมครับให้เขาดมก่อนหอมแล้วคนสระหอมไหมครับ
หอมมาก
เหรออยากหอมคนสระไหมครับอย่าเลยเนาะ
ไม่อะ
<laughs> แล้วก็อ่า รู้สึกไหมครับ เนาะ อ่าแค่รูปเนี่ยเนี่ยแค่นี้ขั้นตอนแรก เนี่ย
คนอื่นที่เขารอคิวกูไม่สระง่ายไอ้เนี่ย
เอานี่เขาบันทึกวิดีโออยู่หัว อ่าเนี่ยดูเลยครับรู้สึกสบายหัวไหมครับ
อ่ะสบาย
อ่าเสร็จแล้วก็
เย็น
แล้วก็หัวหน่อยขอสักนิด
นี่
เอ่อเพื่อเกิดการกระตุ้นไหลเวียนเนี่ยนี่คือสูตร
ยิ่งสบายใหญ่
สบายใหญ่เลยเนี่ยเออนิดหน่อยหัวเขาไม่ใช่หัวเรา <laughs> เนี่ยเพื่อเกิดการกระตุ้นไหลเวียนเลือดเนี่ยเสร็จแล้วก็ อ่าเราล้างสิ่งสกปรกที่หัวก็คือแบคทีเรียไวรัสหรือสิ่งสกปรกต่างๆนะครับรอบแรกนะครับอ่าจบไปแล้วก็ล้างอ่าไปบริการเองอีก
ครูวันหลังเปิดห้อง มาแล้วก็ ลงทุนซื้อไอ้เครื่องสระผม
อย่างนี้มันธรรมชาติดีครับอ่าพอล้างเสร็จอ่าเราจะล้างรอบนี้คือละ อ่าล้างต่อไปนี่คือล้างสิ่งสกปรกออก นี่เราล้างออกล้างนะ ขั้นตอนที่สองเป็นการหมักผมต้องทิ้งไว้สองนาทีเพราะตัวยาไม่ได้ซึมเข้าไปหนังหัวไป รักษารากผม และไป บำรุงเส้นผมให้แข็งแรงแล้วก็ แก้อาการคันศีรษะรังแค อ่านี่ครับพอแล้วครับ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยไม่สาเราเหนื่อยเดินเปิดน้ำนี่เลย <laughs> อ่าต่อไปก็เป็นขั้นตอนคือหมักผมแล้วเราจะหมักไว้สองนาที
เอาสระเสร็จแล้วเหรอครู
อ่าเสร็จแล้วครับ
อันเดียวกันเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อทั้งสระ
แชมพูตัวเนี้ย ทีอินวัน อาบน้ำก็ได้
เอาหันทางนี้
อ๋อ <laughs> อาบน้ำสระผมแล้วก็อ่า ก็อาบน้ำสระผมอะไรอีกต่ออีกอย่างอะไรอ่ะ
ล้างหน้า
ล้างหน้าอะไรได้หมดทุกส่วนของร่างกายอะครับนะอ่าตอนนี้ก็ คือหมักผมนะครับตอนเออหมักผมด้วย เออหมักผมด้วย อาบน้ำสระผมหมักผมจบอยู่ใน สูตรเดียวกันคือทีนวัน อ่าแล้วก็เอาออก แล้วก็นวดคอเขานิดนึง รู้สึกสบายไหมครับ
สบายมาก
เอ่อบิดหูสักหน่อยนึง
เออเพลิน
กระตุ้นให้เพลินไหมครับเอาถ้าไปสระข้างนอกเป็นไงบ้างครับแบบนี้ไหมมีบริการแบบนี้ไหม
อืม ไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยต้องมาที่ไหนครับ
มาที่เจดีย์เลย
ต้องใครครับชื่ออะไรครับ
คุณพิเชษฐ์เนี่ย
อ๋อ
คนเดียวเลยสะสยอง
ผู้ชายร้านผู้ชายขายน้ำที่นี่ที่ นี่ครับ
ร้านนี่อะไรเป็นร้านศาสตร์หรือหัวร้าน
อ่ะ หัวร้านครับเออมันต้องคนสานี่ต้องหัวร้านจริงๆนะครับทำไมหัวร้านนี่ไม่ใช่ชื่อร้านผู้ชายขายน้ำครับ
ร้าน
เออมันไม่มันไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
อ่าโอเคเอาไปหมักก็สองนาทีนะครับให้ตัวยามันซึมซาบก่อนนะครับอ่า โอเคจบแล้วครับอ่าเอาถือว่าไปแล้วเรียบร้อยแล้วกลับมาต่อครับ กลับมาก่อนครับมาถ่ายวิดีโอก่อนครับ
ได้สอง
<laughs> อ่าถือว่าตอนนี้ครบสองนาทีแล้วนะครับ เราเราติ้งต่างนะครับ ติ้งต่างว่าสองนาทีแล้วอ่าสองนาทีแล้ว อ่าระบบทุกอย่างเซ็ตเรียบร้อยตัวยาตัวไอ้ไม่ใช่ตัวยาโทษทีนะครับอ่าตัว ตัวเอนไซม์ทำงานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเออ ครับเปิดน้ำครับเป็นกระล้างผม อ่า โอเค รู้สึกผมนุ่มไหมครับ
นุ่มนุ่มเย็นสบาย
เหรอ มีดีใจไหมครับมีคนหนุ่มๆหล่อๆมาทำให้เนี่ย ในชีวิตมีอย่างนี้ไหมครับ
ใครบอกเหรอใครถามเนี่ยไม่อยากบอก
ผมพูดเองครับ
แต่พี่เชษเขาหล่อจริงนะ
เออผมผมก็รู้มาตั้งนานแล้วครับ
ก็หล่อ
รอยังไม่เสร็จครับ อ่า
เหมือนณเดชน์แอน
โอ้ยพูดดีครับ
บวกใส่กันนะแบบนี้
<laughs> วันนี้โอ้ยเสียงเสียงในฟิล์ม <laughs> อ่า
เห็นน้ำยัง
ครับปิดเลยครับคุณแม่ อ่าพอแล้วครับ เนาะตอนนี้โอเคแล้วผมนุ่มเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายขั้นตอนนี้จบ โอเคนะครับ ครับติดตามตอนต่อไป ครับขอบคุณพระคุณครับ อ่ะ